สวัสดีนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะมาดู หมีแพนด้านะคะหมีแพนด้านะคะ ที่นี่นะคะเป็น อีเกียนะคะเขาจะมีการแสดงเอาหมีแพนด้านะคะมาโชว์นะคะ ก็มีหลายช่วงเวลามากเลย ที่นี่นะคะอยู่ตรงสุขุมวิท 33/1 นะคะ คือเผอิญมาธุระที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี้ยเขาจะมีห้างอีเกียนะคะ แล้วก็พอขึ้นมาบนสะพานลอยอ่ะเขาจะเป็นแบบว่าเป็นหมีแพนด้านะคะสองฝั่งทางเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะคะ ดูหมีแพนด้าไปด้วยกันนะคะ น่ารักมากๆเลย นี่ค่ะ ดูความซนของหมีแพนด้านะคะ นี่ น่ารักมากค่ะ และเขาจะมีสองฝั่งทางเลยนะคะสองฝั่งของสะพานลอยเลยนะคะ ความน่ารักของหมีแพนด้านะคะ นี่ตัวนี้ทำอะไรเนี่ยตัวนี้โอ้น่ารักมากๆ นี่นะคะ ถ้าเด็กๆมาเห็นนะคะ เด็กๆชอบมากเลย ขนาดผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่ยังชอบเลยน่ารักมากเลยอะ ดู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 นี่ โอ้หมีแพนด้าตัวนี้กำลังปีนเสานะคะ นี่ น่ารักอะอุ้ยนี่ตัวนี้อ้วนเลยอะดูตัวนี้ดูตัวนี้ดินี่โอ้โหซนมาก น่ารักมากค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้น่ารักมาก โอ้ ดูดูหมีแพนด้าแต่ละตัวน่ารักมากเลย จ้าเอ๋ น่ารักไหมคะ โอ้ดูตัวนี้ซนมากนี่กำลังจะขึ้นเสาไฟฟ้าแล้วนะคะ นี่ อันนี้กำลังทำอะไรเนี่ยกำลังแอบมองดูคนอยู่นะคะ อันนี้ก็ขึ้นไปตรง นี่ น่ารักมาก น่ารักมากๆเลยตัวนี้อ้วนมากๆเลยดูสิน่ารักมากค่ะ นี่ นี่ อุ้ยอุ้ยนี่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 โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ นี่ จะมีสองฝั่งทางเลยนะคะบนสะพานลอยนะคะน่ารักมาก ใครมองขึ้นมาบนสะพานลอยนะคะ แบบจะต้องขึ้นมาข้างบนเลยค่ะ น่ารักอ่ะ นี่อันนี้แม่กับลูกนะคะ แม่กับลูกนะคะหมีแพนด้านะคะอุ้ย ดูมีสองฝั่งทางเลยนะคะ อันแน่ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ มีสองฝั่งทางเต็มไปหมดเลยนะคะ เออ น่ารักมากๆเลยค่ะ โอ้น่าจะแบบเป็นร้อยๆตัวเลยค่ะ เยอะมาก อุ้ยตัวนี้อุ้ยนู่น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  อ๋อ น่ารักอ่ะ อุ้ยอันนี้ครอบครัวนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพี่น้องนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ พี่ใหญ่น้องเล็กนะคะ พี่ใหญ่น้องเล็ก อันนี้น่ารักมากเลย อันนี้ก็ความซนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังโหนต้นไม้อยู่นะคะ อาจ๊ะเอนี่ น่ารักจังเลยอ่ะ โอ้โหตัวนี้ตีลังกาเลยนะคะ ตัวนี้ตีลังกาเลยนะ เอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ แล้วก็มีสองฝั่งทางเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ โอ้โหโซนความโซนของหมีแพนด้านะคะ นี่เอามีลูกเล็กด้วยมีลูกเล็กด้วยอ่ะ โอ้โห อันแน่จ้าเอ๋หมีแพนด้า น่ารักมาก น่ารักมาก